แพงปานด้วยตา เจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโตเฮา เมื่อเจ้าไปดี เป็นเจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆ อย่างออกรันเวย์ ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับ ขอบพระคุณผลงานเพลงแนะนำขึ้นมาจบแบบเท่ๆ ซิงเกิลใหม่ๆล่าสุดจาก
โอ้ เสียงดีมากเลยครับพี่น้อง
บอสโจ ยมนินทร์ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้โห อ่ะ โห สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ สวัสดีทีมงานเสี่ยโจ้คนบันเทิงนะครับ แล้วก็ทักทายอะไรนะ เสี่ยเอิญใช่ไหม เอิญมิวสิก โอ้โห แล้วก็แซมซาวครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องมาอยู่ที่สำนักงานเสี่ยโจ้คนบันเทิงนะครับอำเภอกระสัง เจ้านี้เจ้าดังครับผมละแวกนี้กินหมดครับ <laughs> เอาวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยือนทีมงานคนบันเทิงครับถึงสำนักงานเลยครับ ได้ข่าวว่าวันนี้มีของเล่นมาใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่
ได้อะไรมาใหม่ครับ
ดี
ไหนครับ โอ้ นี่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 
ของดี
โอ้ ของดีครับ ของดีพี่น้อง
จากเมืองเลย
จากเมืองเลย อู้จัดมาจากเมืองเลยนี่นะ
อืม
โอ้ตัวนี้เป็นอะไรพี่
เป็นคราวดิจิตอล
พูดภาษาบ้านเราก็ cross ดิจิตอลเนาะ
ครับ
cross ดิจิตอลก็เป็นของอะไรนะ BI AMP
BI AMP
naxia
เซีย
อ๋อ ตัวนี้รุ่น VC ครับ นี่ครับ VC อู้ทำไมมันสวยจังพี่ มือหนึ่งหรือมือสองนี่
มือสอง
มือสองโอ้โอ้สภาพสวยมากเลยครับเนี่ย ยังไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ วันนี้เพิ่งได้มาใหม่ใช่ไหมพี่
เพิ่งได้มา
อ๋อ เพิ่งได้มาครับ ก็เลยเอามาลอง
เอามาลอง
ลงงานวันไหนครับนี่
โรงงานเย็นนี้เลยครับ
เย็นนี้นะโอ้
ครับ
งานอะไรนะงานไฟไหม้เลยบอล
ทำบุญหมู่บ้าน
<laughs> งานเผาตูดเลยครับเลย
อืม
อ๋อ ก็เลยจะลงงานเย็นนี้เลยเอามาลองก่อน
ครับ
ตอนนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้จูน
อ๋อ ยังไม่ได้จูน
แต่ว่าพอได้
อ๋อ ก็คือวันนี้เสี่ยโจ้คนบันเทิงก็จูนหูไปก่อน นี่ครับ วันนี้ก็ลองก็มีชุด ชุดตู้ก็จะเป็นเบส4ใบ กลาง2ใบนะครับ
สองใบ
แต่สเปคเดี๋ยวก็จะพาให้เสียโจ้ไปแนะนำครับตอนนี้ก็มาดู ชุดเครื่องปรุงก่อนครับ เครื่องปรุงของเสียโจ้วันนี้ก็จะมี อะไรบ้างนี่ X Mix XA เนาะ
XA 12
XA 12แล้วก็ Cross Digital เป็นอะไรนะ BM naxia
บายเอ็มเซีย
ตัวนี้รุ่น VC นะครับ Power นี่ครับ Power ใช้เป็น
FA
FA ตัวนี้
DC
DC
DCX
อ๋อ DCXT
ครับ
อ๋อตัวนี้ 4 Channel
สี่ channel ครับ
อันนี้ขับอะไรครับ
ขับกลางแหลม
กลางแหลม
ครับสองทาง
สองทางอ๋อตู้สองทางบ่
สองทาง
อ๋องั้นก็แปลว่าใช้เป็น channel เดียวนะพี่
channel เดียวครับ
อ๋อนี่ครับ channel เดียว แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ๋อ FA เหมือนกัน
FA ครับ
อ๋อ FA
DXD 5200
ตัวนี้ 5,200
ครับขับเบสสองทางละสี่สองโอห์ม
ครับ อ๋อนี่เป็น mono ใช่ไหมครับ
mono
อ๋อตัวนี้ใช้เป็น mono ครับข้างละ2ดอก ใช่ไหม
ข้างละสี่เลยครับ
อ๋
สองโอห์ม
อตัวนี้
โหลดสองโอห์ม
นี่โหลด2โอห์มเลยโอ
โหลดสองโอห์ม้
ไม่ธรรมดาครับนี่
อัดยาวได้
สาวก FA ครับพี่น้อง ของดีเมืองชัยภูมิใช่ไหม FA เนี่ย
ใช่
FA นี่ก็บริษัทอยู่ชัยภูมินะครับ ถ้าชื่อเต็มๆเขาชื่ออะไรนะฟาสอะไรนะเฟิร์สเอ็มโปรใช่ไหม
ครับ
ถ้าชื่อเต็มๆครับไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าผิดก็ขออภัยเด้อ
บริษัท
นะครับบริษัท
บริษัทดึงเข้าเป็นตัวแทนละ
อ๋อนี่นะ
อืม
โอ้แปลว่าแถวนี้ละแวกนี้ใครสนใจ FA ก็สั่งผ่านเสียโจ้ได้ใช่ไหม มีราคาพิเศษไหม
มี
มี
มี ตอนนี้เสียเอิญ
ละแวก เสียเอิญ
สั่งแล้ว
นะ เสียเอิญสั่งแล้ว
กำลังเดินทางี
น่แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
สี่ channel หน้าขาว
อ๋อสี channel หน้าขาว
เออ
โอ้ มือหนึ่งเลย
มือหนึ่ง
ราคาพิเศษก็สนใจก็ทักมาหาเสียโจ้คนบันเทิงครับ Facebook เนาะ
ครับ
คนบันเทิง
คนบันเทิง
Facebook ก็คนบันเทิงนะครับ คอคนนะครับคอคนคนบันเทิง นะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นไมลอยวันนี้ก็จะไม่ได้ลงงานครับเพราะว่าจะลงตอนเย็นใช่ไหมพี่
ครับ
ตอนนี้ก็พอดีเสียโจ้ได้ คอร์สดิจิตอลมาใหม่ครับ
ครับ
DSP
ยี่ห้อในฝัน
ของ ยี่ห้อในฝันเลยใช่ไหม
อยากได้มานานแล้ว
อันนี้ซื้อมาจากไหนพี่
ไอ้ร้านพี่มณีครับ
อ๋อร้านพี่มณี
ท่านในเรือม
อ๋อร้านตามณีพระทะเรรัม
ครับ ครับ
อยู่สุรินทร์
ครับ
โอ้โหเจ๋วมากเลยพี่ น้ำเสียงก็ จากที่ได้ฟังไปสักครู่นิดหนึ่งครับพอดีผม เข้ามาก็เลย ได้ฟังไปนิดเดียวครับเดี๋ยว ตอนนี้มาสอบถามรายละเอียดของพี่ก่อนเนาะ
ครับ
โอ้เสียโจ้โอ้นี่ได้สายอะไรนะซัมเมอร์ด้วยป่ะ
ซัมเมอร์
นี่ไหนอะกล้องผม โอ้แจ๋วแจ๋ว โอ้โหเม็ดเท่าไหร่พี่
40เท่าไหร่นะ45หรือเปล่า
45อ๋อเม็ดละ45 บาท
ครับ
โอ้โห นี่ครับระบบข้างหลัง นี่ครับเสี่ยโจ้ก็จะตอนนี้ก็เริ่มขยับแล้ว
อยาก
<laughs> เป็นไงพี่เสียง จากสายเดิมสายสัญญาณเดิมได้ลองไหมครับสายสัญญาณเดิมกับสายซัมเมอร์เนี่ย
ลองมาแล้วลองแล้ว ลองแล้ว
ลองแล้ว
ครับ
เสียงเป็นไงบ้างครับแตกต่างกันไหม
คนละแตกต่างกันเยอะเลยครับ
เยอะเลยนะ
เยอะเลย
ว้าแค่สายสัญญาณนี่นะ
แค่สายอะ
พี่โจไปทำอะไรกับดอกไว้หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี แค่เปลี่ยนสายสัญญาณนี่นะ
นั่นแหละ
โอ้โห เสีย
ของก็ดีจริง
ของดีครับเสี่ยโจบอกว่าเปลี่ยนแค่สายสัญญาณนี่เสียงคนละเสียงเลยนะ <laughs> โอ้โหเสี่ยโจนี่พัฒนาไปไวมากครับ ตัวนี้ก็คือเสี่ยโจลองก่อนเนาะ
ๆลอง
ก็ไม่มีอะไรครับก็แค่ใช้สัญญาณ in นี่ครับเข้าไปตัวหนึ่งแล้วก็ ออกมาเป็นกลางแหลมเนาะ
กลางแหลมเบส
กลางแหลมหนึ่งเส้นแล้วก็เบส
บีดหนึ่งเส้น
หนึ่งเส้นเพราะว่าเสี่ยโจใช้เป็นสองทาง
โมโน ครับ
นี่ครับประมาณนี้ครับชุดเครื่องปรุงวันนี้ก็เสี่ยโจ้ได้ BI AMP naxia มาใหม่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเสี่ยโจ้พาไปดูตู้หน่อยวันนี้สเปคยังไงบ้าง เผื่อพี่น้อง FC อยากรู้ครับว่าเสี่ยโจ้ใช้ดอกรุ่นไหนตู้รุ่นไหนนะครับ อ่ะเอาเสียงกลางก่อนเลยพี่
กลางเนาะ
ครับผม
กลางก็เป็นของ สาครซาว
กลางสาครซาว
ครับดอก12
12 นิ้ว
ครับ
โอ้ทำไมตู้เล็กดีจัง
วอยพันนอกพันใน
วอยภายนอกภายใน
พันในพันนอกพันใน800 วัตต์
ของ อ๋อ800 วัตต์บอกตัวนี้
ครับ800 วัตต์
โอ้โหแปลว่าอัดได้มันมือเลยนะรุ่นนี้
ได้
สาครซาวใช่ไหมครับ
ครับ
ดอกเท่าไหร่พี่ตอนซื้อมา
1,450
1,450
ครับ
พันนอกพันในนะ
พันนอกพันใน
โอ้น้ำเสียงได้เลยนะพี่น้อง
ของดีจากภาคกลาง
อ๋อของดีจากภาคกลางอ๋อสาครซาวภาคกลางใช่ไหม
ครับ
เป็นรุ่นไหนเขามีรุ่นไหมพี่
ถ้า รุ่นก็เป็นของไอ้มันมีชื่ออยู่ ไอ้เซอร์โว
อ๋อรุ่นเซอร์โว
เซอร์โว
อ๋อเป็นรุ่นเซอร์โวนะครับพี่น้อง
แต่เจ้าของบริษัทจะเป็นชื่อสาครซาว
อ๋อก็คือบริษัทของสาครซาวแต่
สาครซาว
รุ่นดอกก็จะเป็นรุ่นเซอร์โว
เซอร์โว
ดอกละ 1,450 บาท
รุ่น 1,450 บาท
โอ้โหแจ๋วครับเอาเสียงแหลมพี่
แรมคอม50
แหลมคอม50ทั้งสองเลยแจ๋มครับแล้วก็ตัวนี้เป็น2ทางเนาะ
ครับ สองทาง
2ทางนี้มี network ไหมครับ
network คอมแหลมอย่างเดียว
อ๋อ network คร่อมแค่แหลม
ครับ
เสียงกลางนี่ตรงเลยใช่ไหม
ตรงครับเพียวๆ
โอ้ network จากที่ไหนครับตัวนี้
บ้านแพ้วครับ
อ๋อเป็น network บ้านแพ้วอ๋อไม่ใช่เป็น
ก็ภาคกลางครับ
ภาคกลางเหมือนกันโอ้โหเสี่ยโจ้นี่ชอบไปทางภาคกลางนะ ภาคกลางเขาก็มีของดีของเขาเนาะ
มี ครับ
นี่ครับสำหรับเสียงกลางครับ12 นิ้ว ดอก12ดอกเดียว
ดอกเดียว
หน้าเปิด
หน้าเปิด
แล้วก็แหลมดอกเดียว
ครับ
ปากแหลมเป็น
ธรรมดา
ธรรมดาพอยซอสนะครับ
ครับ ไฟซอส
ไม่ใช่ลายเลย
ครับ
อ่ะ
สูตรตู้ก็ภาคกลางเหมือนกัน
สูตรตู้ภาคกลางด้วย
ของช่างใหญ่สุพรรณ
อ๋อ นี่สูตรช่างใหญ่สุพรรณ
ครับ
โอ้โห
แต่มาตีเองแกส่งสูตร
อ๋อแต่อ๋อ ก็คือแกส่งสูตรมาให้ แล้วเสียโจ้มาตีเอง
ครับ
โอ้ แต่น้ำเสียงสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ ตู้ก็จะเป็นชุดแขวนธรรมดาเนาะพี่เนาะ
ธรรมดาครับ
ธรรมดาครับ แต่น้ำเสียงนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาเลยครับ
ใช้แบบยังไงอะประหยัดอะ
ประหยัดงบน้อยงบน้อย
แล้วทนด้วยอะ
งบน้อย <laughs> อ่ะ เสียงกลางครับ ต่อไปก็จะเป็นเบสครับพี่น้อง
เบสจะเป็นหน้าเปิด
อ๋อ นี่หน้าเปิด
ครับ
อ๋อ เขาเป็นสูตรอะไรพี่
เป็นสูตรของ KTH นะ
อ๋อ เป็นสูตรของ KTH
ครับ
ซื้อมาจากไหนพี่นี่
ก็ร้านพี่มณีธเนรัม
อ๋อ ร้านตะมณี
ครับ
อ๋อร้านพี่มณีทะเรรัม
เป็นมือสอง
ซื้อมือสองมา
มือสองมา
จะได้เป็น
แต่เป็นของจานหลุย
ของจันหลุยโอ้โห
ครับติ๊กเกอร์เหลือง
ติ๊กเกอร์สีเหลืองอีกแล้วพี่น้อง ป๊าบ ติ๊กเกอร์สีเหลืองนี่ โอ้โห แถวนี้นี่เยอะนะครับ <laughs> ก็จะเป็น เหมือนเจบินไหมพี่นี่ หน้าเปิดธรรมดาใช่ไหม
มันคล้าย B พันแต่มันไม่ใช่ B พัน
อ๋อคล้าย B พัน มันไม่ใช่ B พัน
ครับ
อ๋อ ดอก แปลว่าดอกมันก็ต้องเฉียงเฉียงหน่อยๆใช่ไหม
เฉียงเฉียงเฉียง
อ๋อ
แต่มี port บัง
อ๋อ มี port บัง
ครับ
แต่เดิมทีเป็นของสูตรของ KTH
KTH
อ๋อ
ดอกกระตู้เขาจูนมา
อ๋อ เป็น KTH ใช่ไหมครับ ตอนพี่ไปซื้อ
เป็นของ KTH เลย
อ๋อ แต่พี่ซื้อมาแต่ตู้เปล่า
ตู้เปล่า
เดิมนั้นเป็นของ KTH ดอกอ๋อ
KTH ดอก KTH ตู้ก็สูตรของ K ของดอกเลย
ครับ
ครับ
อ๋อ เลยเสียโจ้ซื้อมาก็มาใช้ดอกเรา เพราะว่าเขาแยกขายใช่ไหม
ครับ เขาแยก
อ๋อ ก็เลยเสียโจ้
แต่เขาขายให้นั่นแหละแต่ว่าไม่มีเงินจะเอาดอก
เพราะว่าเรามีดอกเราแล้ว
มีดอกแล้วก็ใช้ไปก่อน
อ๋อ
แต่ก็จะเปลี่ยนอยู่เป็น KTH นั่นแหละ
อ๋อ จะเปลี่ยนดอกเป็น KTH
ครับให้มัน้เข้ากับตู้ให้มันแมทกับตู้
โอ นี่ มีแผลเลยแล้วเสียโจ้ <laughs> ตอนนี้ก็ใช้อยู่เป็นดอกของอะไรพี่นี่
เรียวเทค
เดียวเทค
1,500 บาท
1,500 วัตต์
ครับ
ป๊าบ
7 8 10เลยมั้ง
นี่นะ ดอกนี่นะเกือบ10
ดอกอะ
ปีแล้ว
ตั้งแต่บุกเบิกอะ
โอ
10 ปีแล้วมั้ง
้ ทนใช้หรือใช้ทนเนี่ย
มันก็ทนอยู่
ทนนะ
ทน
KTH นี่มันกี่ร้อยวัตต์พี่
ไหน
ขีดเอ้ยไอเรียวเทคเนี่ย
เรียวเทค 1,500
1,500 วัตต์
ครับ
อื้อหือตะ
วอยพันนอกพันในเหมือนกัน
นะไว้กี่นิ้วครับตัวนี้
สองชั้น สองชั้นเบิ้ลสี่
2 ชั้น 4 นิ้ว
สองชั้นเบิ้ล
โอ้ไม่ธรรมดานะเรียวเทค
แต่มันก็อึดอยู่เหมือนกันนะ
เสียโจ้ก็ใช้เรียวเทคมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะ นี่ครับ
ตั้งแต่เริ่มเล่นนะ
ตั้งแต่เริ่มเล่น
มันก็ยังอยู่อ่ะ มันยังไปได้
ครับ โอ้แจ๋วครับ ทีมงานคนบันเทิงครับพี่น้อง ตู้ทั้งหมดพี่มีกี่ใบครับ
แปด
ตู้เบส8
แปดกลางหก
กลาง6อ๋อ
ก็จะเพิ่มกลางอยู่
เบส8ใบกลาง6จะเพิ่มกลางอีกเพิ่มกลางอีก3
เพิ่มกลางอีกสาม เป็นเก้า
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับ ทีมงานคนบันเทิงครับ ก็ถ้าไม่มีงานเครื่องเสียงแกก็ไปขนน้ำครับนี่ผู้ชายขายน้ำ อ่ะ ประมาณนี้ครับ รายละเอียดก็สายลำโพงก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 225 เนาะพี่เนาะ
ครับ
โอ้ 4 คูณ 2.5 ครับ
ครับ
แต่ก็คือ 2.5 นั่นแหละ
ครับ
นะครับ สายเบส
อันนี้ก็บ้านๆ
อันนี้บ้านๆ ครับ
จะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนดูได้ซัมเมอร์ก่อนผมแล้วนะ <laughs> โอ้ อ่ะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง รายละเอียดก็วันนี้เสี่ยโจ้ได้ BI AMP naxia มาใหม่ครับ แต่อะไรเสี่ยเอิญ เสี่ยเอิญ เสี่ยเอิญสนใจไหมเสี่ยเอิญเนี่ย นี่เสี่ยเอิญเขาได้ครอสดิจิตอลแล้ว อ่ะ เดี๋ยว
แปะซาวนี่อยู่ไม่ได้แล้ว
แปะซาวใช่ไหม จัดเลยครับ แปะซาว เดี๋ยวให้แปะซาวมาฟังก่อน
ส่งเฟซไปให้
เดี๋ยวให้แปะซาวมาฟังก่อน อ่ะพี่เดี๋ยวให้พี่เปิดเพลงให้ฟังสัก 1 ถึง 2 ผลงานเพลง ให้พี่น้อง FC ได้รับฟังครับผม นะครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวหาเพลงก่อน <laughs> อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่น้องฟังเพลงทางอีสานใต้ครับ เพราะว่าส่วนมากก็ต้องขออภัยพี่น้องทางภาคกลางด้วยครับ ที่ฟังเพลงอีสานใต้ไม่ออก เพราะว่าลิขสิทธิ์เยอะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ โอ้โห น่าเปิดนะพี่น้องเนี่ย น่าเปิดนะเนี่ย โอ้ กลางแหลมนี่เสียงฟรุ้งฟริ้งมากเลยครับ
ថ្ងៃនេះណាគុណមកដល់ម្ដង កណាច់កូនមកដល់ថ្មី កន្លងពេលណចៅរៃមកដល់គុណមេទៀតម្ដង ว่าគុណណាព្រះពើស្នោកា ម៉ែអើយគ្រូបាជួយខ្ញុំ เน มาเรียมใดนอเตียงดอบกุนสมทวัดถวายว่าบังกุมนี้ บางคุณครูนอช่วยขยมแต่จบนาประตุมกน้องอากาย ฮะเอ มันทานาปริอินนอเปรียพรมนอ แม่เว้ยเมียนริศักดิ์สิทธิ์นะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยบัตร เมียนฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เตียงอาลายครูปรครูสไรเมียดาใบดา
โอ้ เสียงดีมากเลยครับพี่น้อง กลางแหลมนี่ฟรุ้งฟริ้งมากเลยครับ แจ๋วแจ๋ว อ่ะโอ้สุดยอดเลยครับพี่ พี่ว่าไงครับตั้งแต่ เปลี่ยนมานี่ว่าไงบ้างเป็นไงบ้างสำหรับหูพี่นะ
มันก็ดีกว่าเดิมครับ
อ๋อก็ดีกว่าเดิม
ดีใส
อ๋อใสกว่าเดิม
ใสนิ่ม
นิ่ม
ฟังเพราะ
ถูกใจไหมครับรุ่นนี้
ถูกใจ
ถูกใจอยู่
ของในฝันอยู่แล้ว
นี่
แต่หาเงินไม่ได้สักที
<laughs> ของในฝันครับบอกว่านานแล้วไม่ได้สักทีเอา จัดไปครับตัวนี้ก็จะเป็นBI AMP naxia vc นะครับ
เสีย
ตัวนี้น่าถ้าจำไม่ผิดเท่าไหร่เข้าเท่าไหร่นะพี่เข้า10เข้า10ออก5หรือเปล่านะเนาะ
ห้า ครับ
เป็นเข้า10ออก5ครับ ตัวนี้ก็ ต่อไปก็น่าจะใช้ตัวนี้แล้วเนาะ
เดี๋ยว
หรือว่า
จะมีมาอีก
อ๋อจะมีมาอีก นี่อ๋อจะอัพเป็นตัวใหญ่กว่านี้
เป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่
โอ้โห
อีกชุด
โอ้ ไม่ธรรมดาเลยครับเซโจนี่ อ่ะพี่มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับเครื่องเสียง
มีอยู่ครับ
อ่ะขอเบอร์หน่อยครับ
00611
0611
797901
79 7901
ครับ
นะครับ Facebook ก็จะเป็น
คนบันเทิง
คนบันเทิง
ครับ
คอคนนะครับ ข้างหน้าเป็นภาษาไทยครับ
ครับ
คนบันเทิง
ครับ
ทีมงานเสี่ยโจ้ครับ นี่ครับ ตู้ก็มีทั้งหมด 8 ใบเนาะ ตู้เบส ตู้เบส 8 ตู้กลาง 6 นะครับ ทีมงานคนบันเทิง
เดี๋ยวรอจารย์หลุยมาจูนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ นี่จะให้จารย์หลุยมาจูน
ครับ
นี่ เดี๋ยวจะให้จารย์หลุยมาจูนให้อีกรอบครับ เพราะว่าวันนี้เสี่ยโจ้บอกว่าจูนหูไปก่อนเพราะว่าเพิ่งได้มา
หูไปก่อน เพิ่งได้มา
<laughs> เพิ่งได้มาแล้วก็จะลงงานวันนี้ด้วย นี่ก็เสร็จจากนี้ก็จะยกไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ไปเลยครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ เสี่ยเอิญ ลาก่อนครับผม สวัสดีครับ ทีมงานน้องเอิญมิวสิก โอ้ ใช่ไหม โอ้ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้อง FC ไปเพียงเท่านี้ละกันครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe ให้กับผมมงคลซาวด์ Studio ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็บายบายครับผม สวัสดีครับ